รู้สึกได้เลยว่าวันนี้เวทียาวเป็นพิเศษนะครับ ผมถามตัวเองเสมอนะครับว่า 5 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2007 มาจนถึงปี 2011 จัด Thailand Game Show แล้วได้อะไร คำตอบแรกครับเราได้ความสนุกอันนี้แน่นอนเราเห็นสีหน้านะครับของคนที่มาสนุกกับเรา แล้วก็พูดกับเราว่ามันสนุกที่สุดในชีวิตจริงๆ เราไม่ได้ทำสิ่งนี้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ผู้จัดงานผ่านอุปสรรคมากมาย ผ่านคอมเมนต์ผ่านสิ่งที่หลายๆ คนได้วิเคราะห์วิจารณ์นะครับออกมา แล้วก็ทำให้เราได้นำเอาสิ่งนี้มาสร้างเสริมทำให้ Thailand Game Show ใหญ่ขึ้นดีขึ้นในทุกๆ ครั้งนะครับจนวันนี้ปี 2011 ผมคิดว่าผมตอบโจทย์และเรื่องความสนุก กลับมาดูอีกโจทย์หนึ่งว่าเราจัดแล้วได้อะไร กำไรขาดทุนเป็นเรื่องแน่นอนครับ เป็นเหตุผลเงื่อนไขทางธุรกิจนะครับ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันเหนือกว่านั้น ยอดเยี่ยมกว่านั้นนั่นก็คือการได้ยกระดับอุตสาหกรรมเกม จากวันที่วงการเกมถูกมองว่าเป็นสีเทาๆ พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะไม่มั่นใจที่จะให้ลูกเล่น หรือลูกกำลังทำอะไรอยู่ที่หน้าจอ เกิดเหตุร้ายๆเกิดขึ้นกับหน้าข่าวในหนังสือพิมพ์ หลายๆ ครั้งเกมตกเป็นแพะ เพราะเกมพูดไม่ได้ เกมถูกมองว่า เพราะไอ้เกมนี้แหละ จึงทำให้เด็กและเยาวชน หรือลูกของฉันหลานของฉันเป็นแบบนี้ แต่ทันทีที่เกิด Thailand Game Show ในปี 2011 ด้วยคอนเซ็ปต์ Real Event for Real Gamer มาจนถึงปี 2009 คือ Open Up for Game มาจนถึงหลาย ๆ ครั้งที่เราใส่เอาธีมงานและแนวความคิดที่ได้กลั่นกรองจากทีมงาน Show No Limit และ For Gamer นะครับ ก็เกิดเป็น Thailand Game Show ในครั้งนี้ที่เราเรียกว่า Power Up ครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่พื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่เราเชื่อว่าองค์ประกอบต่าง ๆ ที่เกิดจากคำคอมเมนต์ของหลาย ๆ คนได้สร้างทำให้ Thailand Game Show ใหญ่ขึ้น โดยผู้จัดก็มีหัวใจพองโตมากขึ้น ในการที่จะทะยานให้ Thailand Game Show ใหญ่ขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ มีความยาก มีอุปสรรคเกิดขึ้นมากมายนะครับ ถ้าใครที่สื่อสารกันผ่านช่องทาง Twitter ก็คงจะทราบดีว่ากว่าจะถึงวันนี้มันมีความวุ่นวายมากๆนะครับ ก่อนเริ่มงานปัญหาทุกอย่างนะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่คุมได้นะครับ คุมเพราะว่าเราเห็นว่าความรู้สึกสีหน้าของคนที่จะมีความสุขกับงานของเราจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นตลอด 3 วันนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมไฮไลท์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Panda Cloud Antivirus Present StarCraft 2 Thailand Game Show Championship และรวมไปถึงโกแก่ Cosplay Contest นะฮะ แล้วก็ยังจะมีกิจกรรมที่สวยงามมากนะครับ ที่ชื่อว่า Welcome Application Android Contest นะครับ นี่คือการยกระดับงานอีกครั้ง ขอบคุณสปอนเซอร์เมหลักทั้ง 3 ท่านด้วย ที่ทำให้เกิดสีสันดีๆ ที่เราตอบโจทย์ได้มากกว่า การรวบรวมนักเล่นเกม และค่ายเกมมาอยู่ในงาน เรามีการพัฒนาส่งเสริมเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เกิดขึ้นโดย Welcome Mobile เรายังมีมิติและมุมมองอื่น ๆ ที่เชิดชูนักเล่นเกมเก่ง ๆ มายืนอยู่บนเวทีที่อลังการแบบนี้ เรายังมีรูปแบบของการส่งเสริมเกมไทย ซึ่งแน่นอนว่า ผมภูมิใจจริงๆครับ ที่ได้เห็นบูธเกมไทยใหญ่ๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามการเติบโตของ Thailand Game Show เราจะได้เห็นเกมอย่างตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชออนไลน์ที่เสร็จสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกว่าปีที่แล้ว เราได้เห็นเกมที่เปิดตัวไปแล้วอย่าง Q in Action ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็น Triple A Title ระดับสากล เราได้เห็นเกมอย่างอสุรา เราได้เห็นเกมจากเกมอินดี้ซึ่งถือว่าเป็นหน้าทัพที่สำคัญมากๆของวงการเกมไทย ที่ทำให้เราภูมิใจ และก็มีการเปิดตัวเกมมาอีกมากมายไม่ต่ำกว่า 10 เกมในงานนี้นะครับ ขอบคุณทั้ง 19 ค่ายเกมชั้นนำนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand Game Show มาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ดีๆ แบบนี้ ผมยังคงเหนื่อยต่อแน่นอนใน 3 วันนี้นะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีความสุขกับมัน ยังไงก็แล้วแต่เปิดรับความคิดเห็นทุกทางทุกช่องทางตลอดเวลานะครับ twitter.com/nuishow นะครับ follow เข้ามาได้นะครับ บอกได้เลย mention ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook /หนุ่ยโชว์นะครับหนุ่ยโชว์พร้อมจะโชว์ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กับทุกๆคนใน Thailand Game Show 2011 ครับ ขอบคุณครับ